อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะท่านไหนที่ชอบนะคะเลขวิ่งล่างเม็ดเดียวนะคะก็อยู่ในคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ส่วนที่เอามาคำนวณนะคะก็จะเป็นสูตรปฏิทินแล้วก็เอาส่งตัวล่างมาตั้งนะคะแล้วก็คำนวณกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอฟ ซี มามาขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ขออ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ในคลิปนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะมีหลักสิบล่างเม็ดเดียวนะคะอันนี้จะเป็นวิ่งล่างเม็ดเดียวนะเรามาดูกันวันนี้พี่ช้างจะสรุปสามตัวบนและสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ มาเลยค่ะวิธีการบวกนะ จะเป็นแบบนี้ค่ะตัวนี้นะพี่ช้างก็อธิบายยังไงดี อ่ะอย่างเช่นสมมุติว่านะสมมุติว่าเขาจะออกวันที่สิบหกใช่ไหมคะพี่ช้างก็เอาแบบนี้ค่ะมองไม่ค่อยเห็นนะ อ่าสมมุตินะเอาเอาความสมมุติก่อนนะสมมุติว่าอันนี้เป็นแรมเป็นคลื่นสิบสี่ค่ำใช่ไหมคะแล้วก็เอาเดินสิบสองเนี่ยหนึ่ง หนึ่งตัวนี้นะคะกับหนึ่งตัวนี้เอามาบวกกันนะคะก็เป็นโอ้ยมองไม่เห็นเนาะ ขออภัยค่ะ อ่าหนึ่งตัวนี้กับหนึ่งตัวนี้เอามาบวกกันนะคะก็เป็นสิบสองนะคะเอาสอง สามเพิ่มเติมเข้าไปนะคะอันนี้แค่สมมุตินะสมมุติเขาจะออกวันที่อ่าสิบหกนะคะเราก็เอาวันที่สิบห้านี้มาคำนวณนะคะสิบห้านี้มองไม่เห็นนะคะ อ่าสิบห้านี้มองไม่เห็นนะพี่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเปรียบเปยนะคะเออมาเปรียบเทียบนะคะ ทีนี้ พี่ช้างก็เอาอันนี้มาตั้งละค่ะแต่จำไม่ได้แล้วว่าเป็น เดินไหนเนาะที่เอามาตั้งนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปเราก็จำได้แค่ว่าท้ายคลิปต้องเอาตัวไหนมาตั้งแล้วก็มาบวกกับอะไรเท่านั้นนะคะอ่ะที่นี่เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้ค่ะแปดแปดนะคะบวกสามค่ะแปดแปดก็เป็นหกค่ะบวกสามก็เป็นเก้าค่ะ เอฟ ซี อ่าตัวนี้ก็เก้าตัวเดียวนะคะ นี่นะเม็ดเดียวนะคะ มางวดที่สองกันค่ะแล้วก็เอาสอง สาม แปดเก้ามาตั้งนะ สองสองก็เป็นสี่ค่ะสี่บวกแปดสิบสองนะคะเอาสองมาตั้งนะคะ อ่านี่เลยนะคะ ดูกันต่อค่ะ นี่ก็เอาสอง สาม สองหนึ่งมาตั้งนะคะ อ่าสองสองก็เป็นสี่ค่ะบวกสองอีกทีนะคะก็เป็นหกค่ะ นี่ อันนี้รู้สึกว่ามีอยู่งวดหนึ่งนะคะเขาจะมา มาบนนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ยังจะเป็นตัวเลขสองนะตัวนี้สองสามสี่หกค่ะ อ่าสองสองก็เป็นสี่บวกสี่อีกทีนะคะก็เป็นแปดค่ะ เอฟ ซี โอ้แจ๋วเลยนะสูตรนี้ขอให้เขาเดินต่อเลย อย่างนี้ค่ะ อ่ามาตั้งกันต่อนะคะ งวดที่ งวดที่ห้ากันค่ะ เอฟ ซี ก็ยังเป็นสองสามอ่าสองแปดค่ะ อืมสองสามสองแปด สองสองก็เป็นสี่บวกสองอีกทีนะคะ อ่าอันนี้เป็นหกค่ะหกตัวนี้นะคะมาเข้าด้านบนนะคะที่พี่ช้างพูดไปนะคะ อ่าตัวนี้ค่ะเข้าด้านบน นี่นะคะ อ่ะมาดูกันต่องวดที่เพิ่งออกไปค่ะว่าเขากลับมาล่างหรือเปล่านะคะ ก็เอาสอง อ่าสามมาตั้ง อ่าเช่นกันนะคะ แล้วก็เก้าสี่ค่ะ สองสองก็เป็นสี่ค่ะบวก อ่าบวกเก้านะคะ บวกเก้านะคะก็เป็นสิบสามค่ะ กลับมาเข้าค่ะ เอฟ ซี กลับมาเข้าเลยนะคะ นี่ใครชอบเลขวิ่งนะแต่ก็ต้องเพลาๆนะเราไม่รู้เราก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี อ่าก็เดี๋ยวพี่ช้างก็จะมาลงให้นะคะ หลักสิบล่างเม็ดเดียวเลยนะคะแต่เราก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะยังจะมีสองตัวบนอ่าสามชุดเองนะคะก็จะสรุปในคลิปนั้นนะคะ เอฟ ซี จะสรุปสามตัวบนทุกสูตรเลยนะคะก็อยู่ในคลิปนั้นนะคะติดตามไว้นะงวดนี้มีสูตรเด็ดๆสูตรดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะตั้งใจดูนะคะ เอฟ ซี แต่ถ้ามาถามพี่ช้างย้อนหลังนะคะก็พี่ช้างก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหนไปแล้วนะ ก็ต้องเข้ามาหาดูในสูตรถึงจะไปตอบได้นะเพราะฉะนั้น ตัว เอฟ ซี นั่นแหละค่ะตั้งใจดูตั้งแต่หัวคลิปที่อธิบายไว้ตั้งแต่หัวคลิปจะดีกว่านะคะ ที่นี่เราก็เอาตัวนี้มาตั้งเลยค่ะที่นี่อธิบายแล้วนะคะที่จะมาตั้งกันนะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ อย่างเช่นเขาจะออกวันที่หนึ่ง ตุลาใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ พี่ช้างจะย้อนหลังตั้งแต่งวดแรกนั้นพี่ช้างก็จำไม่ได้แล้วว่าเอางวดไหนมาตั้งนะคะท่านผู้ชมอยากจะรู้ก็ต้องย้อนหลังขึ้นไปดูนะคะอย่างเช่นเนี่ยค่ะแรมสิบสามค่ำใช่ไหมคะแล้วก็เดินสิบสองใช่ไหมคะแล้วก็เอาหนึ่งบวกหนึ่งอันนี้ค่ะก็เป็นสองนะอ่าสองสามอย่างนี้นะตัวนี้แหละค่ะทำไมถึงมีสองสามสองสามอยู่เลยทำไมมันซ้ำกันนะก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะอ่างวดนี้ก็ยังเป็นสองสามตัวนี้เอามาตั้งกันสิ โอ้ อ่าเราก็เอาสองสามนั้นมาตั้งนะคะสองสามตั้งเสร็จแล้วก็เอาเอ่อสองตัวล่างที่ออกไปค่ะ สามสาม อ่าสามเจ็ดนะคะ อ่าสองสองนะคะก็เป็นสี่ค่ะอ่ามาบวกสามค่ะก็เป็นเจ็ดเห็นไหมคะงวดนี้นะคะท่านไหนที่ชอบค่อยตามนะคะสูตรอันนี้นะคะพี่ช้างก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะท่านไหนที่ชอบค่อยเอานะคะเราไม่รู้ว่าสูตรมันเข้าหรือเปล่านะคะอ่าวิธีการเดินของเขาประมาณนี้นะคะจะมาหน่วยมาสิบ มาหน่วย แล้วก็มาหน่วย อ่าแล้วมา มาหน่วยของล่างไอ้ไม่ใช่มาหน่วยบนร้อยบนนะคะเสร็จแล้วมาหลักสิบนะคะเขาก็มาอ่าเท่าๆกันเลยนะคะ เอฟ ซี มาหน่วยบ้างสิบบ้างหน่วยบ้างสิบบ้างนะคะส่วนอันนี้นะท่านไหนที่ชอบค่อยเอาไปจับคู่กับ ที่ เอฟ ซี ชอบนะคะส่วนที่ในกลุ่มนั้นนะคะใน ไลน์ ไอ ดี นั้นทุกท่านเขาได้ไปหมดแล้วนะคะท่านท่านท่านที่สนใจนะคะแต่ท่านไหนที่ไม่ไม่สนใจก็อยู่ไปตามนั้นแหละค่ะเข้ามาก็เข้ามาอยู่อย่างนั้นแหละค่ะทำไมพี่ช้างถึงไม่ได้สร้างไลน์กลุ่มขึ้นมานะคะก็เป็นความปลอดภัยของ เอฟ ซี นั่นเองนะคะถ้าสมมติว่าพี่ช้างสร้างไลน์กลุ่มนะคะก็มิจฉาชีพก็จะเข้ามาป่วนอยู่ในนั้นเราก็ไม่รู้นะคะจะเข้าไปป่วนหา เอฟ ซี ทุกท่านเราก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าพี่ช้างเอาไลน์ส่วนตัวมาตอบ เอฟ ซี แบบนี้ก็จะดีสำหรับ เอฟ ซี นะคะแต่ก็พี่ช้างก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะประมาณนั้นนะคะ อ่ะท่านไหนที่สนใจก็รีบๆเข้ามานะคะก็วันนี้ก็เป็นวันที่อ่ายี่สิบแปดแล้วนะคะอ่ะพี่ช้างก็เตรียมไว้ทุกอย่างแล้วในตัวเลขความฝันในอ่างวดนี้ต้องซื้ออะไรติดกันบ้างนะคะงวดนี้ต้องมีอันนั้นอันนี้ติดมานะคะพี่ช้างก็มีพร้อมเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะอ่ะท่านใดที่เคยตามตัวเลขความฝันนะคะก็ลองทักมาดูนะคะแล้วก็ยังจะมีเอ่อขอเอ่ยถึง พระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าพี่ช้างหนีท่านนะก็จะบอกแล้วหลายครั้งแล้วก็ลืมนะคะท่านต้องการก็เข้ามาถามได้นะคะพี่ช้างไม่ได้คิดอะไรกับท่านนะคะท่านก็จะได้เอาไปแจกจ่ายกับ ของผู้อื่นหรือเอาไปช่วยเหลือผู้อื่นนะคะก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะคะเดี๋ยว ไลน์ ไอ ดี อยู่ที่ไหนเอ่ยเดี๋ยวพี่ช้างเอาให้ดูอีก อ่าอีกนิดนึงค่ะ อ่า ไลน์ ไอ ดี ก็เป็นอันนี้ค่ะ เอฟ ซี เป็นอันนี้นะคะ ลองดูก็จะเป็นตัวนี้ค่ะพิมพ์ตามนี้เลยนะเวลา พิมพ์นะคะก็พิมพ์ตามนี้นะคะ เอฟ ซี ก็จะเป็นชื่ออันนี้ค่ะขึ้นรูปภาพแบบนี้นะคะ เอฟ ซี อ่าประมาณนี้นะคะท่านใดที่มีโชคก็น่าจะเออไม่รีรออะไรนะคะท่านใดที่มีโชคก็ไม่รีรออะไรก็สมัครไปเลยนะเออก็ถูกกันไปนะคะงวดที่แล้วนะคะ ช้างก็แค่เริ่มมาเปิดในไลน์ตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะ ประมาณไอ้งวดที่ออกอะไรนะหกสองนะคะแต่งวดที่ออกหกศูนย์หกก็เข้านะคะพี่ช้างก็เคยให้อยู่แล้วที่ใน YouTube นั้นนะคะเพราะฉะนั้น บางท่านก็เอาไปหากินของเขาเนาะเรามันเป็นของเราเองเนาะเพราะฉะนั้นที่พี่ช้างพูดไปไม่ได้หมายถึงพระผู้ใหญ่ท่านนั้นนะคะเออก็หมายถึงท่านที่เขาเอาไปหากินละค่ะอ่าแล้วก็มีที่เขาเอาเลขบัญชีของเขาเนี่ยเอาไปผูกกับในปุ่มขอบคุณนะคะพี่ช้างก็ไม่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะความจริงนะถ้าเขาขอบคุณเข้าไปนะคะ ส่วนที่เงินที่เขาขอบคุณเข้าไปนั้นเขาก็ไปรวบรวมกับที่ศูนย์ใหญ่นะคะศูนย์ใหญ่ถึงจะเอามาให้เรานะคะเป็นแบบนั้นนะไม่เกี่ยวกับอะไรเลขบัญชีอะไรอะไรนั้นน่ะไม่เกี่ยวกันนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่สมัครไปอ่ะไปยกเลิกซะนะคะมันไม่ใช่ตัวพี่ช้างเองแล้วก็ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ของ YouTube เองนะคะอ่าโอเคนะคะมีประมาณนี้มีอะไรที่ข้องใจก็สอบถามได้นะคะเดี๋ยวพี่ช้างก็จะมาลงอ่าสิบล่างเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะคะก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ